บ้านใหม่ เอไชยา แม่ยกกลัว จากนี้ไม่ได้เห็นบนเวที อีกหนึ่งนักแสดงลิเกมากฝีมือ เอไชยา มิตรชัยที่เริ่มรับงานแสดงมาตั้งแต่ปี 2530 เกือบ 35 ปีที่คลุกคลีอยู่กับอาชีพนี้ แต่ล่าสุดงานเข้าอย่างจังเพราะได้ผลกระทบจากอาการลองโควิด มีผลต่ออาชีพลิเกที่ทำมาหากินมาตลอดชีวิต ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจกับหนูแหม่มสุริวิภาในรายการโต๊ะหนูแหม่มถึงอาการลองโควิดที่มีผลโดยตรงต่อการใช้เสียง ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเครียดหนักมากกับอาการในครั้งนี้ ของเราอยู่ในเคสไหน คุณหมอบอกว่าเคสของเราไม่อยากแตะต้องเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ใช่นักร้อง เขาจับเราขึ้นเขียงเลยทันที แต่คุณหมอบอกว่าผมจะเฝ้าดูอาการและรักษาตัวเองให้ดีมากที่สุด นั่นคือการทานยาไปก่อน และอยู่ในช่วงของการรักษา ไม่อยากให้เป็นอะไรไปมากกว่านี้ ต้องใช้สเตียรอยด์ไหม ต้องใช้ครับ แต่เราใช้ในปริมาณที่พอดี ขอบคุณหมอที่ให้ยาเรามา และก็มียาลดบวมนั่นนี่คือรักษาตามขั้นตอนหมดเลย แต่สเตียรอยด์คือจำเป็นต้องใช้ในร่างกาย และตอนนี้ที่เราไปส่องกล้องมาครั้งล่าสุดต้องยอมรับจริงๆว่าก่อนที่จะมาอัดรายการประมาณ 2 วัน เสียงเริ่มหายอีกแล้ว ผมยังยิ้มล่าเริงอยู่เลยว่าเสียงผมเริ่มกลับมาแล้ว แต่ก็ไปหาคุณหมอ ซึ่งถ้ากระทบแรงหรือว่าไปใช้เสียงแรงมันก็มีโอกาส เพราะผมไม่ได้เป็นแค่เสียงอย่างเดียว ผมมีอาการภูมิแพ้ด้วย แพ้อากาศด้วย ถ้ามันมาคู่กันเมื่อไหร่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ต้องคอยดูแลและรักษา ถ้าเสียงหายไปเลยร้องลิเกไม่ได้ เอไชยาจะเป็นยังไง ใจหายนะ ใจหายจริงๆ เพราะว่าใช้เสียงมาตั้งแต่เล็ก มันยิ่งใช้ มันยิ่งออก คือช่องทางทำมาหากินของเรา แต่ถ้าเราไม่มีเขาเลย ในตอนนี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่ทรมาน มันเครียดมาก และปัจจุบันจะเห็นว่าอย่างรายการของช่องเรา ผมนั่งอยู่ตรงนี้ และมีทีมงานเดินไปเดินมา เขาก็อยากเห็นเราร้อง ซึ่งตอนนี้มันยังร้องไม่ได้ ก็ใจหาย แต่เสียงมันก็คงไม่หายไปไหน เพียงแต่ว่าเราอาจจะกลับไปใช้เท่าเดิมไม่ได้ ใช้เวลารักษานานไหม คือตอนล่าสุดที่ผมไปมา ผมดีขึ้น ไอ้ตุ่มที่บวมขึ้นมา เม็ดมันเริ่มยุบลง เพราะฉะนั้นมันก็คือนิมิตหมายที่ดี ถ้าเราไม่ไปกดซ้ำมัน มันก็จะบรรเทาทุเลาขึ้น บอกเลยว่าตอนนี้ผมจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และโชคดีที่เรามาเจอกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนพี่น้องและรายการที่เรารู้จัก พอเราจะใช้เสียงแรงไป เขาก็จะสะกิดบอกให้เราพอก่อน เดี๋ยวผมให้คนอื่นทำให้ โชคดีอยู่อย่างหนึ่ง เราต้องมีวินัยต่อการรักษา ให้ความร่วมมือกับคุณหมอเพื่อที่จะทำให้เราหายไว